สวัสดีจ้า วันนี้เราไปไหนกัน โอโซนไปไหนลูก วันนี้เราจะพาโอโซน ไปวัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่งกันค่ะ ทุกคน ไปไหว้พระกัน นะ นั่งรถตื่นเต้นตื่นเต้น นั่งรถมองซ้ายมองขวาไปตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดหลวงพ่อขาวนะคะทุกคน บาย มาแล้วเราก็มาถึงวัดแล้ว วัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่งนะทุกคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวเราจะ ไปถวายสังฆทานให้ยายกัน วันนี้วันเกิดยายแต่ว่ายายมาไม่ได้เนาะไปกันตามมา เดี๋ยวเรามากราบองค์หลวงพ่อขาวกันก่อนนะ องค์หลวงพ่อขาวก็จะศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่จะเกณฑ์ทหารส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะมา บนกับหลวงพ่อขาว ลูกชายเราเองก็เคยมาบนเหมือนกันนะตอนที่เกณฑ์ทหาร หลวงพ่อขาวจะชอบว่าว ก็มาบนด้วยว่าวหรือว่ากองยาวนะทุกคน รับรองผ่านฉลุย อ่ะไปไหว้พระกันดีกว่า นี่นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่มา แก้บนเขาก็จะมีจำหน่ายตรงนี้ มีว่าวก็ตัวละ10 บาท มีผ้าห่มด้วยแล้วก็ถ้ามีกองยาวลูกละ100 บาทนะทุกคน อันนี้ อย่าลืมนะแวะมากันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาถวายสังฆทานกัน รอหลวงพ่อมาแป๊บนึง
เอาน้ำกันนะ ผม ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวามิวะโตนินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังบดิตังตุมังคิปะเมวะสมิชันโต สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนาลโตยตามณิโชติละโตเยถา อภิวาทนาเสริสเนจังวุฒาปจายโนจาตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังอายุโตปะละโตติโลวันนโต
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถวายสังฆทานหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยสร้างได้แค่นี้เพราะว่า งบหมดแล้ว เราก็จะรอปีหน้า เพราะว่าตอนนี้วัดหลวงพ่อขาวเนี่ยจากที่ไม่มีอะไรเลยนะที่เราเคยมา ตอนนี้ก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ บูรณะแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเริ่มมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะเพราะนั้นก็ศรัทธาหลวงพ่อขาวนะทุกคนใครได้มา ร่วมสร้างศาลาการประเรียนนะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะทุกคน จะโอนมาก็ได้หรือว่าจะมาร่วม กฐินก็ได้จริงๆแล้วเราก็ที่บ้านเราเราก็มาร่วมเกือบทุกปีแล้วก็ทำโรงทานด้วย นะอันนี้ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ มาถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือยายสมัย กินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีหวานเย็นก็มี นี่เลยหวานเย็น2อย่าง20 5อย่าง25โอ้โอโซนเป็นไงคะ โอโซนดีใจได้มา ดีใจได้มา คน อย่าลืมนะที่เราบอกว่ามาอยุธยาร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว นี่เลย หรือว่ากะเพราถาด อร่อยอร่อยไงเนี่ย เอาตัวนั่งนี้ก่อน โอ้โห โอโซนกินก๋วยเตี๋ยวเหรอคะโอ้โซนดีใจเลยโซนดีใจเลยมาร้านนี้ โอ้ยส่งเสียง <laughs> ส่งเสียงด้วย โอโซนเอาอะไรจ๊ะ หอมหวาน ลูกตาลข้าวโพด ซื้อกลับบ้านด้วยก็อร่อยอะจ้า กลับบ้านด้วยนะทุกคนอิ่มแล้วกลับบ้านก่อนนะไปละสวัสดีจ้า